ค่ะก็อยู่ที่ Elephant Nature Park ค่ะ ก็สนุกสนานมากที่จริงไม่เคยมาแบบอะไรอย่างนี้แบบใกล้ชิดมากเนาะ เรามาที่จะ ช่วยเหลือธรรมชาติจริงๆ แล้วก็ช่วยเหลือน้องช้างที่แบบว่าเขาบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาเจอทั้งช้างที่แบบว่ามีทั้งช้างตาบอด แล้วก็มีแบบบางตัวที่ขาหัก แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบมีความสุข happy นะ ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกัน รักษาแล้วก็ดูแลเขาให้ดีๆนะคะ อย่าให้เขาแบบทำงานหนักจนเกินไปเพราะช้างก็เป็นเหมือนแบบสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราด้วยช่วยกันดูแลนะคะ
ตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกที่แบบได้ อยู่แบบในมุมมองที่เปลี่ยนไปส่วนมากเราก็จะยืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือแบบโหเห็นหมดเลยอ้าปากแบบมีอะไรมีลิ้นมีเพดานอะไรอยู่ข้างในก็ตื่นเต้นค่ะแต่ก็ค่อนข้างไว้ใจแล้วก็มั่นใจเพราะพี่เล็กอยู่ด้วยก็รู้ว่าสบายค่ะมันก็ดีอะค่ะคือเป็นสถานที่ที่แปลกจากที่เราเคยเห็นแบบ มีเขามีช้างอยู่อะไรเงี้ยก็อยากจะให้มากันเยอะๆค่ะจริงๆก็อยากให้เห็นไปในทางที่แบบทิศทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะแต่ช้าง อย่างในกรุงเทพเนี่ยก็เห็นน้อยลงแล้วแต่ก็ยังมีบ้างแต่ว่าพอมาเห็นอย่างนี้เรายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากช่วยอะไรที่เราช่วยได้ที่ทำให้การอนุรักษ์ช้างมันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างน้อยมาเห็นที่นี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจที่อย่างน้อยก็มีกลุ่มคนที่ดูแลช้างได้เป็นอย่างแบบดีมากดีจริงๆ <laughs> เล่นน้ำค่ะ
ก็วันนี้ก็มาไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3แต่มาทุกครั้งก็มีความสุขหมดเลย เคยมีครั้งนึงที่มาแล้วก็ได้นอนค้างด้วยก็เหมือนกับไปใช้ชีวิตที่นี่ไปเลยข้ามคืนประทับใจทุกอย่างอะประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเห็นการเป็นอยู่ของสัตว์ เห็นคนที่เลี้ยงดูสัตว์เห็นอาหารการกินที่นี่เห็นการดูแลชาวต่างชาติที่มาที่นี่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือทำเพื่อสัตว์ทั้งนั้นเลยอนาคตช้างไทยปีหน้าจะเป็นยังไงว่าอย่างแรกเลยคือมั่นใจอย่างแรกว่าช้างไทยที่นี่อนาคตรุ่งแน่นอนช้างไทยที่อื่นจะเป็นยังไงอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ช้างไทยอนุรักษ์แบบไหนสนับสนุนช้างไทยไม่ใช่สนับสนุนให้ชาวต่างชาติมาใช้งานช้างไทยเช่นในการขี่ในการแสดงโชว์ในการอะไรต่างๆเป็นการส่งเสริมช้างต้องส่งเสริมในทางที่ดีค่ะ